بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ ติดตาม รับชมรายการเพิ่มบุญลดบาปทุกๆท่าน อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้กลับมาพบกับเนื้อหาสาระ ที่ยังเข้มข้นนะครับต่อจากตอนที่แล้วเนี่ย เราพูดคุยกันถึงการเรียนรู้เพื่อ ปฏิบัติ การเรียนรู้เนี่ยนะครับจะมีประโยชน์ก็คือการนำความรู้นั้นมาปฏิบัติ ดังนั้นแหล่งของความรู้พี่น้องครับประการแรกเลยก็คือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าเรื่องราวที่ทั้งเป็นอดีต นะเรื่องราวของคนกลุ่มชนก่อนๆนะครับ ใน คนที่บรรดา นบีต่างๆนะซึ่ง เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยผ่านมาแล้ว นะครับเกิดขึ้นในอดีต ที่ผ่านมา เรื่องราวของกุรอานยังพูดถึงอนาคตนั่นก็คือเรื่องราวของวันกิยามะห์วันสิ้นโลก นะ วันแห่งการสอบสวน วันที่ ต้องฟื้นคืนชีพนะสู่การ ถูกสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง และในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานก็ยังมีเรื่องของอะห์กามเรื่องของหลักปฏิบัตินะเราก็เน้นในเรื่องของปฏิบัติเนี่ยนะครับอายะตุอะห์กาม นะว่าในเรื่องขององค์การที่เป็นเรื่องของการปฏิบัติคำสั่งใช้ แล้วก็คำสั่งห้าม ดังนั้น ส่วนหนึ่งที่เราจะได้รับความรู้ในเรื่องศาสนาเนี่ยไม่เพียงแค่เราอ่านกุรอานเท่านั้นพี่น้องยัง สมควรอย่างยิ่งที่เราจะเรียนรู้ความหมายด้วย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ อายะที่121ว่า ยัตลูนะฮูฮักกอติลาวะติ บรรดาผู้ที่เรานั้นได้ให้คัมภีร์แก่พวกเขาโดยที่พวกเขาอ่านคัมภีร์อย่างสัตย์จริง ท่านอับดุลลาห์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้อธิบายว่า คำว่าที่พระองค์อัลลอฮ์บอกว่าอ่านคัมภีร์อย่างสัตย์จริงเนี่ย ฮักกอติลาวะติเนี่ย หมายถึงพวกเขาปฏิบัติตามมันอย่างถ่องแท้ คำถามว่าถ้าเราไม่รู้ในสิ่งที่อัลลอฮ์บอกเนี่ย แล้วเราจะปฏิบัติตามอย่างไรเราจะได้ประโยชน์จากอัลกุรอานอย่างไร ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับซูเราะห์ที่เราอ่านกันเป็นประจำ อ่านกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยก็คือซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ ถือว่าเป็น แม่บท นะ ใน บรรดาซูเราะห์ต่างๆแล้วก็เป็นซูเราะห์ที่มีความประเสริฐที่สุด ยังเป็นรุกยะห์ด้วยนะครับใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะก็สามารถที่จะอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ นะเป็นรุกยะห์ในการเยียวยารักษาโรคได้ คราวนี้เนี่ยเราคุยกันถึง อายะห์ที่4และพี่น้อง นะในซูเราะห์ฟาติฮะห์ซูเราะห์ฟาติฮะห์นั้นมีทั้งหมด7อายะห์ เริ่มตั้งแต่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอันนี้อายะห์ที่2อัลเราะห์มานิรเราะฮีมอธิบายคำว่ารเราะห์มานเรียบร้อยแล้ว อัลเราะฮีมเรียบร้อยแล้ว นะวันนี้ก็จะมาดูอายะห์ที่4ที่อัลลอฮ์บอกว่ามาลิกิยามิดดีนนะครับบางกีรออะห์เนี่ยก็สามารถอ่านคำว่ามาลิกิยามิดดีนนะถ้าเกิดพี่น้องไปเจอคนคนหนึ่งเนี่ยหรืออิหม่ามท่านหนึ่งเขาอ่านว่ามาลิกิยามิดดีนได้ไหมได้นะแต่เราจะคุ้นหูกับคำว่า จากอายะห์นี้ก็คือมาลิกีมาลิกีนะไม่ใช่มาลิกีนะครับนะเป็นฮารอกะห์ที่เพิ่มขึ้นมาเนาะ มาลิกิยามิดดีน ความหมายตรงนี้ก็คือผู้ทรง อภิสิทธิ์แห่งวันตอบแทน ในหนังสือตัฟซีรอิบนุกะซีรได้อธิบายว่าการเจาะจงอภิสิทธิ์แห่งวันตอบแทนนั้นเนี่ยมิได้หมายความว่าปฏิเสธอย่างอื่นที่นอกเหนือ จากนั้นทั้งหมด ไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮ์นั้นจะไม่มีอภิสิทธิ์ ในตอนที่พระองค์นั้นอยู่ที่ตอนที่พวกเรานั้นอยู่ที่ดุนยาไม่ใช่พี่น้อง นะไม่ได้แปลว่าเฉพาะ หรือเจาะจงอย่างเดียวที่พระองค์นั้นมีอภิสิทธิ์ในวันแห่งการตอบแทนแห่งวันกิยามะห์ ไม่ใช่ นะ นั่นหมายความว่าพระองค์นั้นทรงอภิสิทธิ์ ในตลอดกาลนั่นแหละ เพราะว่าเราเนี่ยได้บอกมาก่อนแล้วว่าพระองค์นั้นคือพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกก็คืออายะห์ที่2อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเห็นยัง ก็ย้อนความไปที่อายะห์ที่2ในนี้เนี่ยก็หมายถึงสากลโลกตรงนี้หมายถึงดุนยาและก็อาคิเราะห์ นะโลกดุนยาโลกอาคิเราะห์ทุกโลกอาลัมบาซักโลกในครรภ์มารดา นะครับพระองค์นั้น นะเป็นร็อบเป็นพระเจ้าพระผู้อภิบาลแห่ง สากลโลกเลย และในประโยคที่บอกว่ามาลิกนะครับมาลิกเนี่ยแปลว่า ผู้ทรงอภิสิทธิ์ แล้วก็มีการ กล่าวคำต่อว่ามาลิกิเยามิดดีน นะซึ่งเยามิดดีนเนี่ยก็หมายถึง วันแห่งการตอบแทน ในตัฟซีรได้อธิบายว่าก็เพราะว่าไม่มีผู้ใดทั้งสิ้นพี่น้องครับในวันแห่งการตอบแทนที่จะมีสิทธิ์พูดได้นอกจากผู้ที่ได้รับอนุญาตจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น เราเนี่ยพี่น้องครับเวลาที่เราจะแก้ตัว นะจะอธิบายความเวลาที่เราทำความผิด หรือเราเป็นฝ่ายถูกเนี่ย เราก็สามารถพูดได้ตามอำเภอใจ ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดในวันกิยามะห์พี่น้องเราพูดไม่ได้นะ เราพูดไม่ได้ยกเว้นพระองค์อัลลอฮ์จะอนุญาตเท่านั้น ในอายะกุรอานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในเรื่องนี้เนี่ยในซูเราะห์อันนะบะอายะที่38อัลลอฮ์บอกว่าเยามะยะกูมุรรูฮุวัลมะลา อิกะตุศอฟฟา ลายะตะกัลละมูนะอิลลามันอะซินะละฮุรเราะห์มานุวะกอละศอวาบา อัลลอฮ์บอกว่าวันซึ่งยิบรีนอัรรูฮ์แปลว่ายิบรีน นะนี่เป็นอีกชื่อหนึ่งของท่านยิบรีนอะลัยฮิสสลามอัรรูฮ์ เยามะยะกูมุรรูฮุวัลมะลาอิกะตุศอฟฟาซึ่ง วันซึ่งยิบรีนและมะลาอิกะห์ ทั้งหลายเนี่ยจะยืนเป็นแถว ซอฟฟายืนเป็นแถวพี่น้องแถวของมาลาอิกะห์เนี่ย อัลลอฮ์ชื่นชม แล้วก็เปรียบเทียบ นะอยากจะมีแถวเหมือนมาลาอิกะห์เนี่ยก็คือให้เข้าแถวละหมาดให้ตรงให้ชิด มีหะดีษเปรียบเทียบเอาไว้ นะว่าอยากจะรู้ไหมว่ามาลาอิกะห์เนี่ยเข้าแถวแบบไหนนบีก็เลยเล่า นะหรือพูดถึงการจัดซอฟในละหมาดเห็นยัง เนี่ยจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกันนะครับซอฟในละหมาดเนี่ยต้องจัดให้ดีนะ เช่นเดียวกับแถวของมาลาอิกะห์เลยก็คือแถวตรงแล้วก็ชิด นะนี่คือพูดถึงสถานการณ์ปกตินะพี่น้องนะ ลายะตะกัลละมูนะอิลลามันอะซินะละฮุรเราะห์มานุวะกอละศอวาบา อัลลอฮ์บอกว่ามาลาอิกะห์เนี่ยจะไม่พูด ซอฟฟาลายะตะกัลละมูนะบรรดามาลาอิกะห์เนี่ย จะไม่พูดเข้าแถวแล้วก็พูดไหมไม่พูด อิลลา นอกจากผู้ที่พระผู้ทรงกรุณาก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกหนึ่งชื่อของอัลลอฮ์ก็คืออัลเราะห์มาน กอละซอวาบาอาซีนะแปลว่าอนุญาตให้แก่เขา ที่จะพูดในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น นี่คือหลักฐานพี่น้องครับว่า วันกิยามะห์เนี่ยเราจะพูดตามอำเภอใจไม่ได้เว้นแต่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอนุญาต อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสต่อในซูเราะห์ตอฮาอายะห์ที่108ว่า วะคอชะอะติลอัศวาตุลิรเราะห์มานิฟะลาตัสมะอุอิลลา ฮัมซา เสียงทั้งหลายก็จะลดค่อยลงต่อพระผู้ทรงกรุณา ริรเราะห์มาน เจ้าจะไม่ได้ยินเสียงใดนอกจากเสียงแผ่วเบา อีกอายะห์หนึ่งพี่น้องครับในซูเราะห์ฮูดอายะห์ที่105อัลลอฮ์บอกว่าเยามะยะติลาตะกัลลามุนัฟซุนอิลลาบิอิซนิ ฟะมินฮุมชะกียุ วะซะอีด วันที่เมื่อมันมาถึง ไม่มีชีวิตใดจะพูดได้เว้นแต่ด้วยอนุมัติโดยอนุมัติของพระองค์ ดังนั้นในหมู่พวกเขา ก็จะมีผู้ที่เป็นชะกียุนเป็นคนที่ทุกข์ และก็ซาอีดุนคนที่มีสุขคนที่เป็นสุข นะในวันกิยามะห์พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย เราจะเป็นสภาพไหนมีสองสภาพให้เลือก สภาพแรกอัลลอฮ์บอกว่าชะกียุนเป็นทุกข์ครับ นะบางคนพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายเป็นสุขในดุนยาแต่เป็นทุกข์อาคิเราะห์มีไหม มี คนที่อัลลอฮ์ให้ริสกีกับเขาแต่เขาไม่รู้จักที่จะขอบคุณอัลลอฮ์เลย แล้วก็ใช้ริสกีของอัลลอฮ์ไปในหนทางที่ ไม่ถูกต้อง เนี่ยคนที่เป็นทุกข์ในวันกิยามะห์แต่เป็นสุขนะ ในดุนยาก็ดูเขามีความสุขดีบ้านใหญ่โต นะอยากจะทำอะไรก็ทำอำเภอใจไม่ได้สนใจเด็กกำพงเด็กกำพร้าตรงไหนเขามีงานศาสนาเราไม่สนใจอันนี้ สุขดุนยาแต่ทุกข์อาคิเราะห์ นะ แต่ถ้าบางคนพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายอัลลอฮ์ส่งบททดสอบมานะแล้วเขาก็อดทน เงินในดุนยาไม่เยอะแต่ก็ไม่เคยที่จะแล้งน้ำใจในการช่วยเหลือศาสนาคำถามว่าคนเหล่านี้ในวันกิยามะห์ก็จะอยู่ในคำว่าซาอีดุน นะโลกในแห่งการตอบแทนละนะเขาเหนื่อยในดุนยามามากพี่น้องในวันอาคิเราะห์เขาก็จะสบาย แต่ใครก็ตามที่สบายในดุนยาอาคิเราะห์ก็จะ ลำบากคำว่าสบายตรงนี้ก็คือไม่สนใจในการประกอบคุณงามความดีนะเอาฮาวานับซูเอาเรื่องของอารมณ์นั้นเป็นใหญ่ พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ อัตตอฮาก นะเป็นอุลามะได้อธิบาย โดยเอามาจากอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาในอายะห์ที่บอกว่ามาลิกียอมิดดีนเนี่ย อัตตอฮากได้กล่าวว่า ไม่มีผู้ใดมีอำนาจร่วมกับพระองค์ ลาชะรีกะละ นะ วะฮดะอัลลอฮ์นั้นหนึ่งเดียวพี่น้อง ไม่มีหุ้นส่วนไม่มีสิ่งใดไม่มีอำนาจใดที่จะมา อยู่ร่วมกับพระองค์ ไม่มีผู้ใดที่มีอำนาจร่วมกับพระองค์ที่จะชี้ขาดในวันนั้นเช่นอำนาจของพวกเขาในโลกนี้ คนเราพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายเวลา เป็นหัวหน้าคนเนี่ย นะบางครั้งก็ต้องยอมรับนะ บางทีหัวหน้าก็อาจจะไม่ได้ตัดสินด้วยกับตัวเขาเองอาจจะมีคนที่อะไร เขาเรียกว่าอยู่เป็นแบล็คเป็นแบ็คอยู่ข้างหลังอีกทีนึงมีไหมล่ะมี บางทีตัดสินใจไม่ได้ต้องไปถามก่อนมีสายเขาเรียกสายที่ต้องโทรไปถามก่อนมีเสียงเขาเรียกเสียงกระซิบมาเนี่ย อันนี้ดุนยา นะไม่เด็ดขาด นะครับไม่ได้คนเดียวต้องมีคนมีส่วนร่วมด้วย แต่ในวันกิยามะห์เนี่ยพี่น้องอัลลอฮ์พระองค์เดียวเท่านั้นแหละ นะ มาดูต่อนะครับอีกคำหนึ่งที่มีการอธิบายเอาไว้ก็คือคำว่าเยามิดดีน ท่านตอฮากได้กล่าวว่าเยามิดดีนก็คือวันที่สอบสวน นะวันที่สอบสวน สิ่งถูกสร้างทั้งหลาย ซึ่งเราก็จะเรียกอีกคำหนึ่งก็คือว่าวันกิยามะห์ นะวันกิยามะห์นี่มีหลายชื่อนะ เยามุนฮิซาบวันแห่งการคิดบัญชี เยามิดดีน วันแห่งการตอบแทน วันกิยามะห์ นั่น วันกิยามะห์นั่นแหละนะพี่น้องความหมายอันเดียวกันแต่ว่าเราก็จะใช้ชื่อที่เรียกแตกต่างกันแต่ก็คือวันเดียวกันคือวันกิยามะห์ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับผลงานของพวกเขา การตอบแทนตรงนี้ถามว่าดูจากไหนดูจากผลงานในดุนยา ฉันถึงบอกไว้ว่าดุนยาสั้น ใช่ไหมแต่มันคือโลกที่สำคัญที่จะส่งผลต่ออาคิเราะห์ เพราะวันอาคิเราะห์เนี่ยไม่มีอามันแล้วอามันไม่มีแล้วพี่น้องดุนยาเนี่ยมีอามัน ต้องทำต้องเหนื่อย แต่วันกิยามะห์คือวันแห่งการตอบแทน <coughs> วันแห่งการที่เราเก็บเกี่ยวผลจากการที่เราทำเอาไว้ ในดุนยา ท่านตอฮาบอกว่าถ้าผลงานในดุนยาของเขาดี <coughs> ทุกอย่างสภาพในวันนั้นเนี่ย ก็จะดีไปด้วย แต่ถ้าหากชั่ว นะ ในวันนั้นก็จะอยู่ในสภาพชั่ว ยกเว้นผู้ได้รับการอภัยในทำนองเดียวกันคนอื่นในกลุ่มซอฮาบะห์ตาบีอีนชาวซะลัฟก็กล่าวเช่นนั้น ซึ่งเป็นทัศนะที่ชัดเจน คือคนที่ดีเนี่ยพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายไม่ต้องกังวล แต่คนที่ทำความชั่วในดุนยาเนี่ยก็จะอยู่ในสภาพที่เป็นทุกข์และกังวล เว้นแต่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะอภัยโทษให้ นะ พระองค์อัลลอฮ์เนี่ย ทรงเมตตาพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายเราเจอหะดีษบทหนึ่งจำได้ไหม หะดีษบทหนึ่งที่อัลลอฮ์บอกว่าที่นบีบอกว่า วะลายะละมุกาฟิรุมาอินดัลลอฮิมินเราะห์มะติ มากอนิตอมินเราะห์มะติฮิอะฮัดนบีบอกว่าถ้าหากคนที่ปฏิเสธศรัทธานะรู้ถึงความเมตตาณที่อัลลอฮ์แล้วก็ คงไม่มีคนใดหมดหวังในความเมตตาของพระองค์เลย เนี่ยอัลลอฮ์เมตตานี่เราเนี่ยไม่ใช่ถึงขั้นเป็นผู้ที่ปฏิเสธเราเป็นมุสลิมเนี่ย แล้วก็ทำผิดเนี่ย ถามว่าเราจะหมดความหมดในความอะไรนะสิ้นหวังในความเมตตาได้ไหมไม่ได้พี่น้อง นะต้องให้โอกาสกันเนาะ บางคนพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ บางทีก็ประชดประชัน นะลูกเนี่ย วันยังไงก็เป็นลูกเราพี่น้องนะมันตัดกันไม่ขาดนะ สามีภรรยาเนี่ยยังยกเลิกสัญญาต่อล้างหย่ากันก็เป็นคนอื่น แต่ลูกเราเนี่ยไม่มีวันเป็นคนอื่นเพราะคือสายเลือดนะฮะ บินนะสับด้วยกับสายเลือด ดังนั้นจะดีจะชั่วกับลูกเรา ถ้าลูกของเรานั้นทำไม่ดีพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ หน้าที่ของเราก็คือต้องบอกต้องสอนต้องแนะนำลูกบางคนพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายเคยมาปรารภเคยบอกว่าแม่พ่อแม่ฉันเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องของสอนกับด่า ด่าเนี่ย80สอนเนี่ย20ดังนั้นก่อนที่จะตำหนิหรือด่าลูกเนี่ยพี่น้องครับถามกลับมาที่คนที่เป็นพ่อแม่ก่อนว่าสอนลูกมากน้อยแค่ไหน อะไรก็ฝากไว้ที่ครูอย่างเดียวก็ถามว่าหน้าที่คนแรกที่ต้องสอนครูคนแรกนี่ใครก็พ่อแม่ ไก่เราไม่ทำหน้าที่ แล้วลูกมันดื้อมันก็ไม่แปลกพี่น้อง นะ ดังนั้นยังไม่สายนะครับถ้าเรายังมีชีวิตกันอยู่ยังไม่ได้ล้มหายตายจากกันไปเนี่ยก็ทำหน้าที่ให้เต็มที่ นะแม่ก็ทำหน้าที่แม่พ่อทำหน้าที่ลูกพ่อทำหน้าที่พ่อลูกก็ทำหน้าที่ของคนเป็นลูก อย่าไปทำหน้าที่สลับกันนะ บางคนเนี่ยลูกทำหน้าที่เป็นพ่อแล้ว สอนพ่อนะฮะอบรมพ่อใช้คนพ่อคุณแม่นี่ วันกิยามะฮ์ใกล้วันกิยามะฮ์เนี่ยสัญญาณหนึ่งก็คืออะไรรู้ไหมพี่น้อง ลูกจะเป็นเจ้านาย ก็คือใช้คุณพ่อคุณแม่อย่างเดียวนะลูกต้องรับใช้คุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่เป็นคนใช้คุณพ่อคุณแม่นะครับอ่ะวันนี้จากลาเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์